รวยแค่ไหนยังรั้งอั้มไว้ได้ ขุมทรัพย์เอ ศุภชัย เป็นสมบัติไว้พันล้านบอกแล้วยกให้ใคร กว่าจะมีวันนี้ไม่ง่าย สำหรับนักปั้นมือทองอย่างเอ ศุภชัย ที่ในวันนี้มีชีวิตที่หรูหราสุขสบาย แต่ใครจะรู้กว่าจะมีชีวิตที่หลายคนอิจฉา และอยากจะเป็นเหมือนนักปั้นคนนี้นั้น เอเคยผ่านชีวิตที่ยากลำบากมาไม่น้อย ธุรกิจมีเยอะ ตอนนี้จัดทำน้ำจิ้ม บำรุงผิว ข้าวสาร เรียลเอสเตท ซื้อที่ไว้ เช่นตรงวัชรพลเป็นร้อยไร่ สวนยาง ล่าสุดไปซื้อชาจากไต้หวัน ห้าถึงสิบ ล้านมาทำ แล้วน้องสาวมาช่วยทะเลาะกับน้องสาวทุกวัน จนรู้สึกถ้าเราทำธุรกิจแล้วต้องทะเลาะกันเหมือนในละคร เราจะทำทำไม อันนี้เป็นอีกหนึ่งบริษัทย่อยจากร้อยบริษัทที่เราทำ ทั้งละคร ทำไอดอลปั้นเด็ก เอาเด็กไปศัลยกรรม พาลูกค้าทำหน้าเกาหลี ทำนา ทำสวนยาง วันนี้ยังต้องคิดว่าตัวเองไม่มี อยากคิดว่าตัวเองเป็นหนี้พันล้าน เพื่อให้ตัวเองทำงานหาเงินมาอีกพันล้าน เป็นสิ่งที่หลอกตัวเอง แต่ก็เป็นพลัง ถ้าคิดว่ามีแล้ว เราจะอยากพัก แต่เรายังไม่อยากพัก ตอนนี้อยากซื้อเจ็ตส่วนตัว เมื่อถามว่าถ้าวันหนึ่งเอไม่อยู่แล้ว เงินมหาศาลจะมอบให้ใคร เพราะไม่มีลูก อยากให้พ่อแม่ ถ้าเราตายก่อนพ่อแม่ น้องสองคนและหลาน หรือเขาจะเอาไปให้การกุศลหรืออะไรก็เป็นเรื่องของเขา